สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเมนูอร่อยง่ายๆมาฝากกันนะคะ หมูทอดสูตรโบราณ สูตรนี้ไม่ใช้น้ำมันในการทอดด้วยค่ะ อร่อยติดใจแน่นอน ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ หมูที่ใช้ในวันนี้พี่ขวดจะใช้ทั้งหมด 3 ขีดนะคะ ก็ให้เรานำมาสไลด์หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ใครจะใช้ส่วนไหนก็ได้นะ สะโพกสันนอกสันคอได้หมดนะคะ เมื่อเราหั่นเป็นแผ่นบางๆแล้วก็ให้เรามาทุบๆเขาแบบนี้ค่ะ การที่เราทุบแบบนี้ก็คือจะเพิ่มความนุ่มให้กับเนื้อหมูนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราทุบไว้จนครบหมดทุกชิ้นแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะสำหรับหมู 3 ขีดนะคะ พี่ขวดก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็จะแต่งรสด้วยน้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เติมน้ำมันพืชลงไปสักหน่อยนะคะ ก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นให้เราคลุกเคล้าเขาได้เลยนะคะ การที่เราให้เติมน้ำมันพืชลงไปแบบนี้ก็เพื่อที่จะทำให้เนื้อหมูของเราไม่แห้งแข็งกระด้างนั่นเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยให้เราคลุกเคล้าจนเครื่องปรุงซึมเข้าในเนื้อหมูนะ แล้วเราก็จะพักไว้แบบนี้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ครบเวลาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มทอดกันเลยนะคะ เตรียมตั้งกระทะไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันลงไปนะคะ วางหมูลงไปได้เลย เสร็จแล้วเปิดไฟเป็นไฟกลางค่อนอ่อน พอดูว่าหมูเริ่มมีความสุกขึ้นมานิดนึงแบบนี้ให้เรานำน้ำเปล่านะคะ เทลงไปแค่พอประมาณนะคะ กะว่าให้พอดีกับเนื้อหมูนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้เราหาฝามานะคะ มาปิดอบเขาไว้เพื่อรอให้น้ำเขาค่อยๆงวดลงไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ระหว่างนี้ก็ให้เราเปิดแล้วก็ผัดๆเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำเขาจะงวดนะคะ ก็ทยอยปิดฝาเปิดฝาผัดไปเรื่อยๆ พอดูว่าน้ำงวดลงไปแบบนี้แล้วนะคะ คราวนี้ให้เรานำกระเทียมเจียวที่เราเจียวรอไว้ ใครไม่มีก็เจียวรอได้เลย แต่วันนี้พี่ขวดเจียวรอไว้เรียบร้อยนะคะ โรยลงไปแล้วก็ผัดๆคลุกเคล้าเขาแบบนี้ได้เลยค่ะ สำหรับหมูทอดสูตรโบราณนะคะ ทอดแบบนี้เนี่ยหาทานยากมากแล้วนะคะ สมัยเด็กๆเนี่ยคุณแม่พี่ขวดจะทอดแล้วก็ใส่กล่องให้ไปทานที่โรงเรียนประจำเลยค่ะ พอดูว่าเราทอดจนได้ที่แบบนี้แล้วนะ คราวนี้ก็เตรียมจัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ ใครจะทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วก็ได้นะ มีข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ หรือว่าทานกับข้าวสวย มีไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้ม เพียงแค่นี้ก็อร่อยมากๆสำหรับเมนูหมูทอดสูตรโบราณที่เราไม่ต้องใช้น้ำมันในการทอดนะคะ ลองทำกันดูค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ